ยายบอก
อันนี้กับหมอลำไอดอลบอ
ฮะ
หมอลำไอดอลบอ
หมอลำไอดอล
<laughs> โอ้ยบ่มีดอกเพิ่นมีแต่หมอลำไอดอล
เอาไอดอลก็สร้างไอดอลของเขาไอดอลของเฮา มื้อนี้เป็นตาได้ถึกเด้าบ่
<laughs>
เอาขอเสียงคนโสดหน่อ
เอาคนโสดครับ
ย
โอ้ แนมไปทางล่างไม่แต่คนโสดได้เนี่ย
โสดก็ดีสีไผก็ได้
เอา คือว่าจังสั้น
บ่คือซุมมีผัวดอก
เออเป็นยังไงซุ่มมีผัว
ซุมมีผัวพ่อแต่ของเดียวมดปีมดศาสตร์ อันซุ่มโสดน่ะนะ เปลี่ยนมือละ10ไม่ก็ได้ตัว เดี๋ยวก็ไป
เลือกเอาเด้อพี่น้อง
บ่ไปง่ายดอก
ขอบคุณครับ
อ่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะโอ้ยเดาว่าเป็น เท่าห้าน่ะมือเย็นมันจะค่อยหน่อยใช่ <laughs> เอ้ย
โอ้ยสร้างเซลข้าเจ้าเนาะ
ว่าเพื่อนโสดเนี่ยย่ายผู้หนึ่งโสด
โอ้ย่ายกระโสดเตีย
ก็ที่โสดเนี่ยเคยมีผัวมาแล้วป๋าทิม
โอ้อายุปูนนี่แล้วก็คือจังหวัดโสด
ผัวผู้แรกก็สิได้ป๋าเนี่ย ผัวผู้แรกเนี่ยอยู่โรงพักดิ
โอ้ผัวอยู่โรงพักผัวเป็นตำรวจป่ะย่าย
บ่
ผัวเป็นหยังสัน
เป็นผู้ต้องหา
ยังคือสิได้ผัวผู้ต้องหา
เอามันหลักของเขาเขาเลยจับข้อมันเขาคุก
โอ้ยเนาะผมนึกว่าเป็นตำรวจเป็นสารวัตรไปพุ่นเด้
เห็นจังสี่ก็มีลูกสาวอยู่เด้
โอ้มีลูกสาวอยู่
ส่งไปเรียนมหาลัยเป็น9 เดือนมันประทันมายามจักเทีย
โอ้ครับเพิ่นกำลังร่ำกำลังเรียน
มือนี่มันสิมายาม
โอ้มายาม
บ่ได้ขึ้นยากดอกลูกสาวยายผู้ดีอยู่
แม่นละ โอ้ช่วงปีใหม่พอดีเนาะโอ้ครับ
เป็นคนหูผู้ดีเป็นคนหูผู้ดีบ่ได้ขึ้นยากไปอยู่ไส ก็บ่ได้ขึ้นน้ำมันบ่คือลูกสาวคนข้างบ้านเด้
เออเป็นยังไงยาย
รถมาใส่จอดบ่ซ้ำหนาผู้ใส่มาบ่ซ้ำหนาจักมือไหนผู้มันสิเอาลูกไม่แม่มันเลี้ยงสมน้ำหนาปอดมัน
เออนั่นละ
เดี๋ยวลูกสาวยายกามาถ้าเบิ่งเด้อ
คือเป็นแนวนั่น เออครับ
ภูมิใจนำเสนอบักคักลูกสาว
หนูดาวเป็นลูกสาวกกเรียนจบม.6 โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ คุณแม่ทำไร่ทำนาแล้วเข้ามาเรียนมหาลัย
เอาสิว่าแม่นผู้นี้สันติ
ลูกสาว
ผู้นี้บ่ยาย
เศร้า
เดี๋ยว
เป็นยังแม่จะไปใส่
เอาเงินสักก้อน เอาตังก่อน
ขอกระไดน้ำหมูอยู่
ขอบคุณพี่เวียนะคะ
ขอบคุณพี่เบียร์ครับ
ขอบคุณพี่เบียร์ค่ะ
เอา
ขอบคุณค่ะ
สูกับว่าพี่คือจะกูก็คือว่า <laughs> ลูกเบียร์นะคะลูกเบียร์
ข่อยมาเหรอแม่จ๋าสวัสดีค่ะ
โอ้ลูกกับแม่พ่อกัน
ป้าดบ่ได้พ่อกัน9
จ้า
เดือน มันก็อ้วนขึ้นแท้
ขอยบ่ได้อ้วนนะแม่
บ่ได้อ้วนมันเป็นหยัง
เด็กน้อยนะแม่จ๋า
มึงไปกินเด็กหน่อยอยู่แก่ใดมา
เอาบ่ได้กินเด็กน้อย
เอาบ่ได้กินคืออยู่ในท้อง
ท้องได้แล้วเนี่ย
ฮะ
ท้อง
เอาย่ายเจ้าคือว่า
นี่ลูกว่ะ
จ้ามีลูกมีลูก
ลูกสาวเจ้าไปร่ำไปเรียน
อีปอบมึงไง
บ่ดีละเด้อพี่น้อง
ฟาดสิท้อกูสารย่องเท่านี้มานี่
ข่อยหนีก็เด้อสั่น
ก็ตีนถีบมือเนี่ย
มานี่มันกันน่ะ บอกกูปะน่ะ เฮ็ดจังไหนมันคือมีทอง
สอสีคอย
อีปอบมึงเอ้ยใส่ผัวมึงอยู่ใส่
มีแล้วเนาะผัวแล้วนะ
ทอขีบก็บ่เอามึง
เอาพอด
บ่ต้องพามากูเห็นหน้าแล้วกูสีเดียด
มื่อนี้เขามารับอยู่อยากเห็นป่ะแม่
บ่อยากเห็น
อยากเห็นกระถาจะข้าวแม่จ๋า
เอาอีปอบมึงว่ากูบ่อยากเห็น
มาทีรักเร็วๆโอ๊ย
ผัวมันก็สิพ่อปันกันตัวกับมัน
โอ๊ย ออกมาก็เหยียบเกียบเมียรอด
คนสิละลายสิว่ามีผัวผู้ดีจังได
มา
บ่ต้องมาให้กูเห็นหน้า
บายบายแม่ที่รักจ๋า
แม่บอจะคล้อง
แม่พูดละแม่
หนีบ่ต้องมาให้กูเห็นหน้า
แม่หวัดดีครับ
หนี
เอาเจ้าของ
บอกลำเล่าเหมือนมวน
แม่ครับ
หนี
แม่
มันเป็นจังไดก่อนเด้อ
หวัดดีครับแม่
สวัสดีจ้า
เอาคือหวัดดีลูกเขย
เอาพูดดีเนาะ ไปจากไหนมาจากไหนล่ะลูกหล่ะ
มาสี่ละแม่
<laughs> บักหล่าก็เป็นตาหักแต่ลูก
แถวอะครับ
เมีย
หนูก็เป็นตาหักได้แม่
โอ้ยอีปอบมึงเอ้ย นั่งตายอยู่ซื่อไม่พูดได้ว่ามึงดิ นั่ง
คือว่าบ่มวนแท้
ท่านได้กินข้าวกินน้ำมาไปแล้วลูก
ยังเลยแม่ยังเลยครับ
ว่าท่านได้กินนั่งสักคนลูกหล่ะเว้ย
เฮ้ยหนูกับท่านได้กินได้แม่จ๋า
ปากมึงบ่มีติผมมาหาจะแตก นั่งอยู่หัน
ว่าน้ำลูกบ่มวนให้
กูสิคุยกับเขา มาคิดว่าลูกแห้งเท่าไหร่แม่กอดนี่แหละ
โอ๊ย โอ๊ยเป็นไงอันนี้แม่ โอ๊ย ผัวคอย
เอาผัวมันก็สร้างลูกเขยกู
แม่เฒ่ายังสิมาสีลูกเคย
นั่งตายอยู่หัน กูกำลังสินั่งเทียนไหมผัวมึงเอ้ย
มาหนังเทียนอีหยัง
เอานั่งซะก่อนเดี๋ยวไปหาแนวกินสู้กินได้ลูกหลานเด้อบ่ต้องคิดมากบ่ต้องมา มึงเป็นหยังตัวนี้
เขาเจ็บท้อง
เจ็บท้องก็ไปขี่ ใส่ป้ายางไอ้ป้ายางมันงามนั่นน่ะ
ก็ไม่ได้เก็บท้องปวดฉี่
แล้วมึงเป็นหยังซะน่ะ
ไปเก็บท้องสิออกลูกได้แล้วเนี่ย
เอาแม่ออกลูก ผมไปหารถก่อนเด้อ
ไปเหมารถมาเร็วๆ
เดี๋ยวเร็วเนี่ยแม่ว่าเจ็บท้องเนี่ย
ท้องปั้นแล้วตัวเนี่ย เดี๋ยว ถอย
รถอีหยังกันนะ
รถอีหยังน่ะนะ
มีขั้นเดียวระเบิดบานจอ
มันก็ดีก็ยางเลยเร็ว
มาเจ้าของ
คืนนี้ลีหอดบอลงบานปวกแดงเนี่ย
เร็ว ไปเร็วเฝ้าไปใครคนยางไป เดี๋ยว
อันใดแม่
เอกสารได้ไปบัตรประชาชนได้ไป
เอกสารยัง
บัตรประชาชนกันยังวะ
มีอยู่
มีอยู่กับไป
เร็วๆนะ
เดี๋ ยว
อันใดอีกแม่
บัตรทองมึงล่ะ
มีแล้ว
มีหรอบ่
เร็วๆ
เดี๋ยว
อันไหนแม่
อันบัตรว้าย
เอาเจ้าของลงเฮ็ดหยัง
โอ๊ยมาเป็นลูกกูออกแล้วบ่
เร็วเร็วมันจะมาท่านหมอ
โอ๊ย จนท้องกูเบียง
เร็วยี่หามไง
เกือบกูกะขาดมาเนี่ย
โอ้ย ไม่ยังสิมาห่างคือเจ้าของฟ้าไปแล้วคุณหมอ คุณหมอมาซอยลูกฉันนะคุณหมอ
หมอจ้าหมอหมอรักษาคนไข้ คิดสนใจ สาวหมอลำไม่หมอ โสดยังโสดว่างยังว่างเปิดใจรอ คนมาขอถ้าเป็นหมอก็โอเค เป็นอสมสะดอกค่ะ ชีวิตหนออสมใครจะรู้ ความเป็นอยู่ความหม้ออูองแองไห เงินเดือนน้อยได้หลกหมอยสุมยุงลาย โอ้ยกูละหน่ายประชุมตายแม่งทุกเดือนมาละ ปกติหันมาเป่าขี้หนีแก่คุณหมอคันนี้เขตด่วนเขตไล่จะได้กิ้งกังหาคุณหมอมาหาคนไข่ซะเด้ เมื่อนี้ก็บ่สั่งหยังดอก ไปเห็นสูตรเพิ่นงามก็เลยเอาสูตรเพิ่นมาใส่จะซื้อบ่ได้ว่าอยากเป็นคุณหมอปะนั่นดอก ในใจก็อยากเป็นอยู่แต่ว่ามันได้เป็นแค่อสม เวลาก็สินั่งถาก่อนจะมีเคสด้วยก็มาสิได้โทรหาคุณ
คุณหมอ
เร็วๆเจ้า
หมอสันเด้
คุณหมอ
เร็วๆ
คุณหมอคุณหมอคุณหมอ
หมอ
คุณหมอ
โอ๊ย
ช่วยด้วยคุณหมอช่วยด้วย
ช่วยด้วยคุณยายไปเจ็บหมองไหนค่ะ
บ่เจ็บค่ะ
โอ้ยศอกเจ็บบ่
บ่
เท้าเจ็บบ่ค่ะนี่
เขาเจ็บน้ำยางแห้ง
เอาติโอ้ย
อีหมอ
ๆบ่
ท้องเจ็บบ่
อีหมอ
ฮะ
อีหมอควาย แม่กูไม่ได้เป็นหยังได้หรอเนี่ย
เอาไผ่สนะ
กูพี่เป็นนะ
โอ้ยหามเอ้ยเป็นอย่างมากค่ะ
ท้อง
อ๋อเจ็บท้องซะบ่
มันสิออกลูกซอกลูกซอย
ว้ายพี่น้องเฮ็ดได้ข่อยสิทำคลอดเป็นอยู่เนี่ย
คุณหมอคุณหมอซอยนะคุณหมอ
โอ้ย ข่อยทำคลอดบ่เป็นได้พี่น้องเฮ็ดจังไดที่นี่โอ้ย
คุณหมอ
ถือโอกาสกูสวมบทบาทเลย
คุณหมอ
เร็วๆนะคะ
เอาคนไข้ขึ้นเตียงเลยค่ะ
ขึ้นเตียงขึ้นเตียง
เจ็ดกูมึงมาเนี่ยอสมได้รับคอร์ดมื้อนี่ล่ะ
มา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  มาเบิ้งมาตรวจเบิ้งไหนบ่น่ะ
โอ้ย ก่อนอื่นค่ะขอตรวจชีพจรก่อนเด้อค่ะ
เดี๋ยวจะฝากตรวจ
เป็นหยัง
เอาเงินก่อน
เขาก็ส่งจะได้เงินนะ
พี่หมอก็มาเรียกก็กูเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นตะมาล่ำปีละ3 เทียอยู่ได้มาปอกแดง
ก่อนอื่นค่ะขอตรวจชีพจรคนไข้ก่อนนะคะ
เร็วๆค่ะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยไม่ไง
เป็นหยัง
ไม่อยากคือภาพลูกมาสาจังสิ
มันเป็นหยังหมอ
ชีพจรบ่เต้นหัวใจบ่เต้นนี่ตายทิมแล้วได้ดิ โอ้ยคนไข้ตายแล้ว
ไปม้วนพระไปม้วนพระ
โอ้ยอีหมอ
ฮะ
กูตายเนี่ยกูเบาอยู่แมว
เอาหัวใจคือบ่เต้นซะนะ
โอ้ยหัวใจคนอยู่ข้างพี่
โอ้ย
มาตรวจตายข้างนี่จังไหนแล้วเนี่ย
แม่มึงเอ้ยตรวจพิษทางสันโอ้ย
เร็วๆนะค่ะว่าจะเจ็บท้องอะนะ
โอ้ยเจ็บมองไหนค่ะเจ็บมองไหน โอ้ย คือว่าจังสั้น โอ้ยเจ็บหลายบ่
เจ็บหลายค่ะ
เจ็บบ่องใด โอ้ย อีหาลวกหนามึงเอ้ย
ไม่หยังอ่ะ
คนมีลูกเขาก็เจ็บท้องกันตัว
มันจะเจ็บท้องกันล่ะค่ะ
เอา
ถามมันเบิง
เจ็บท้องเนี้ยหมอถามคือว่าเจ็บท้อง
ถามมันเบิงไหม
เจ็บบ่องใด โอ้ยเนี่ย อีหามึงเอ้ยสรุปมึงเจ็บท้องหรือเจ็บหี
เจ็บท้องค่ะ
โอ้ย
เจ็บท้อง
ฟังอยู่นี่เสียงมันค้าง
โอ้ยสะบอกโอ้ยกับบ่ว่า
เร็วๆนะคะ
เดี๋ยวหมอจะเบิ้งให้ ป๊าดตั้งแต่มีลูกมานี่โกนหมอยจักเทียบ่นี่
ผมมีเวลาค่ะ
อู้ กวนปลาสับปะโรดเอาโลด เฮ็ดจังซี่ต้องโกนเด้อค่ะ
เอากระโกนแม่
โกนบ่ได้ค่ะมื้อนี้เอามีดโกนบ่ได้เอามา
เอาไปเอามาเสียจังไหนจังสิร้อนท่านน่ะ
ลกเอาโลดพี่หยัง
แล้วแต่หมอ
เอาได้เลยแม่นบ่
เร็วๆนะคะ
นับ1 2 3 ลกหมอยพ่อหมอนะคะ
จ้า จ้า
1 2 3
1 2
โอ๊ยมันแม่นหีกูโปบ่ล่ะบ่
โอ้ย
หลกคักหลกแน่
คือลกคักลกแน่
ออกแล้วต่อไปไม่ไง ล้าง
เร็วๆนะค่ะ
แอลกอฮอล์ทำความสะอาด
ทำความสะอาด
ทำความสะอาดเอา
เอาใส่แอลกอฮอล์
เอานี่ดิ
โอ้ยเหล่าต้นนั้นน่ะ
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์
มันมีแอลกอฮอล์
แมน
แล้วแต่หมอ
เร็วๆค่ะ
เทหดเลยเด้อค่ะเด้อ
เอา
ค่ะ
คือว่าใส่สำรองสำลีเนี่ย
เอาสำลีบ่ได้เอามาค่ะ
เอาค่อยๆเท
เอา
โอ
ล่าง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 
้
อ๋อ
เศร้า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  เทจังไหนเห็นว่าลูกฉันเจ็บนั่น
ฮะ
ลูกฉันเจ็บ
เจ็บจะบ่
เห็นว่ามึงเจ็บหลายบ่ล่ะ
ข่อยบ่ได้เก็บแม่
มึงเป็นหยัง
ข่อยมีแห้ง
โอ้ยหามึงเอ้ย
บอกมึงเอ้ย
มันเย็นนะ
เจ็บหลายบ่ค่ะเจ็บหลายบ่
เจ็บหลายค่ะ
โอ้ย ว้ายแม่ใหญ่ ลูกเจ้าเจ็บท้องหลายจังไหนปากบ่ลูกคือบ่เปิด
เอาคุณหมอก็ฉีดยาเร่งซะตัว
คันที่เป็นจังซี่นี่เด็กน้อยตายคาท้องเด้นี่
ฉีดยาเร่งเดี๋ยวนี้ฉีดยาเร่ง
ฮะ อย่าเร่งบ่ได้เอามา
เอาเห็นจังไหนมันจะสิเปิด
เอามันมีวิธีหยุดอันอยู่
เสียจังไหน
เอาจูดกระโพกระเบิดหีมาเลย
มันเปิดบ่
เปิดอ้าซ่าเลย
โอ้โหเสร็จแล้วแต่หมอ
ว้ายเส้นใบตายเลยไม่ไง
เขาจะฉีดยาแต่ไม่ค่อยยานเข็ม
รับตาไว้รับตาไว้ มันสิเปิ้นสิเปิดปากมาลูกให้รับ
จ้า
เดี๋ยวหมอเปิดปากมาลูกให้แป๊บเดียว
ตา
จ้า
นะคะ
รับตา
ว้าย ไม่ไง ลูกเจ้าก็มิดไปจังสิ
ตายแล้ว
ว้าย
คุณหมอ
ว้าย
สอยลูกฉันเนี่ย
คนไข้
แม่เป็นว่า
แม่
จูดขาโคตรงามขาดำปื้อ
โอ้ย
อยู่
ไฟไหม้หีมันตัวน่ะ
โอ้ย กะสีดำคักโพดดำเป็นตะขี้เดียดคักโพด
โอ้ยข่อยซอยบ่ได้ไม่ไง
ซอยว่าใดจังไหนเจ้าเป็นหมอ
ข่อยบ่เป็นหมอ
ว่าเป็นหมอเป็นไผ
ข่อยเป็นอสมปวกแดงนะเนี่ย
เอาละมึงมาตายอย่างนี้
ข่อยมาเป่าขี้หนี
โอ้ยเดี๋ยวเฝ้าจังเฝ้าเอาเงินก่อน มาไปน้ำกัน เหมือนสุขคนตัวเนี่ย
เอ้ยข่อยได้บ่
บอ
มาทุกคนยกเว้นคนป่วย
โอ้ ป่วยจังไหนข่อยฟื้นอยู่นั่น
ขอบคุณค่ะ
โอ้ ได้เมื่อสุคนตัวเนี่ย
ขอบคุณคุณแม่นะคะ
อุ้ย ขอบคุณค่ะ
มา มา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 
เอาเดี๋ยวตายไหมกัน
เออตายก่อน
ตายแท้บ่
ซอยแน่ พี่น้องโอ้ย
ตายแท้บ่ ตายแท้ ตายอีหลีอีหลอซอยแน่ค่ะผู้ใดเป็นหมอซอยแน่
เปิดแล้วตีเงินนะ
อ่ะ หมดแล้ว
มาเอากระดอกกระเดียเท อันนี้เป็นแม่หมอผีค่ะ มาแต่เมียงเลย เฮ็ดได้สู้แนว ขู่หีใหญ่ก็เฮ็ด ผู้ใดข่อยว่าแข่งก็เฮ็ด ลงหน้าหน้าทองก็เฮ็ด ลงหน้าดากทองก็เลีย อันนี้มากับผัวค่ะ ผัวหมอแชนผัวเด็กน้อย นี่ละเพื่อนว่าเอาเมียเด็กน้อยได้กินมาม่า เอาเมียชราได้กินซาบู
ไผนั่นไผน่ะ
วันนี้จะไปหาเหยี่ยวในบ้านค่ะ
ไม่ไง ไม่ไงไม่ไงไม่ไง ไม่ไง
มึงเอิ้นไผ่ไม่ไง
เอิ้นเจ้าตัวไม่ไง
ตบปากตามอายุเนี่ย เอิ้นเย้ยมันสิตายซะติ
เออเย่โอ้ยก็ได้ยินว่าหมอ
แม่นเป็นหมอผี
ผีเอาไปเบิ้งให้แน่นั่น
จ้า เมื่อยัง
นั่น
หมอแม่นบ่มาเบิ่ง
จ้า
เบิ่งลูกสันให้แหน่
เอาผู้ใดเอาโพนปวกมาตั้งไว้เนี่ย
พ้นปวกจังไดลูกสันมีทอง
โอ้ยลูกเจ้าติ
แม่ลูกสันมีทองน่ะ
ว้าย มันมีลูกติโอ้ยค่อยเป็นหมอจำแยมาก่อนอยู่
เออ เออซอยมันแน่
เดี๋ยวค่อยจีซอยเดี๋ยวเอามันลุกก่อนมันตายแล้วป่ะ
จังหวะ
ลุกขึ้นลุก แม่มันนี่เฮ็ดจังไหนบ้าน แม่เจ็บเตะป้ากู มันคือแข่งเกเด้จังซี่ เอาคือเป็นจังซี่
ซอยมันแน่
บ่สั้นตายทิ้งได้เนี่ย
ซอยมันแน่
เดี๋ยวแม่จีซอยเองมันที่เก่งมาแต่ใส่กระดอกกระเดีย
ดากแม่หมอยังมาเหม็นเถอะ เอาแม่หมอป่ะเนี่ย
ฟื้นไป
ฟื้นแล้วแม่หมอป่ะ
แม่ จ้า
เอาลงให้นะ
แม่ยัง
หน้าดากทอง เลี้ยให้นะค่ะ เลี้ยดากให้ฉัน
โอ้ย ดังมีแต่ตุ้มบักหอยขันอีป้อมึงเอ้ย
บ้านฉันอยู่ใกล้หนองค่ะ
ดากดำว่ามันครบตำมือ
ผู้ใดเฮ็ดคิมอ่ะผู้ใดกำลังสิผลิตคิมน่ะมาเอาอีนี่แน่
ไปยัง
เป็น
เฮ็ดคิมด่าเขาเอาอีนี่ไปรีวิวนั่นนี่
โอ้ย
ด่าคนแมงมาดำคูบาดพอโล
ไม่ได้ขายดอก
ว่ายืนอยู่หนีไม่พูดด่าขาวจะค้นบ่นี่
เบิ้ง
โอ้ยเร็วๆนะคะจะเก็บตังค์
แม่จีเบิ้งให้
มันดึงกูคาค่ายมือเนี่ย
แม่มันนี่
เป็นจังไหน
ปากมันลูกมันเปิดแล้วนี่
ก็เปิดตัว
แต่ว่าลูกมันบ่ออกเลย
เอาเฮ็ดจังไหนจังสิออก
มันนั่งจิ้มแช่วเล่นอยู่ทางไหนคุณ มัน มายับมาแกนแท้
เป็นหยัง
บ่แม่นเน่าไหนแล้วติ
คือว่าจังสั้น
มันคือมีกิน โอ้ยอีป้อมมึงเอ้ยเป็นแม่คนก็ปล่อยเจ้าของหีเหม็น
บ่มีเวลาล้างค่ะ เร็วๆเนี่ยเป็นหยัง
เดี๋ยวดับกินก่อน
แม่หมอจะใส่แป้งหยัง
แป้งเย็น
โอ้ย จะดอกหีห่อนหีบาบอยู่
เบิ้ง เอามาแม่ที่เฮ็ดให้ต้องเฮ็ดพิธีตามหมอ
เอาเลย
แม่หมอสมัยเขาเฮ็ดพิธีเด้
เร็วๆเนี่ย
เอามาเป้าแขนแม่ที่ลำ เป้าแขนเลยแม่ที่ลำให้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
เอ้าเอ้า
ยัง โอ้ย โอ้ย
เน้นเน้น
ผัวกู
เบิ่งน้ำบ่ได้บ่
มึงจะไปเล่าใส่ผัวกูจังไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
อีอสมไง มานี่มานั่งก็ได้
เร็วๆเนี่ยว่าฉันจะเก็บทองเนี่ย ฉันจะออกลูกแล้ว
กูหู้แล้ว มันเด้าผัวกูยังไม่เห็นสินั่น
กระจ้างผัวเจ้าเป็นหยัง
โอ้ยมึง
ซอยฉันก้อนเนี่ยโอ้ยมือนี่คือเสียไม่ดีนะมา
มึงจะเฝ้าไปแม่มึงยัง มันยามซี่กันคือบ่เอิ้นกูจะเที่ย ว่างกูจะเฮ็ดให้นี่ นั่งดีๆฮีเมน โอ้ย
เปล่าหลายใจเย็นๆคนประจมดอก
ไปยัง เอาแจ็คเร็ว
งานฟรีคนประจมดอก
ลองเก็บบัตรบ้างได้ล่ะ มายืนข้างเวทีละปันเนี่ย
นั่งดีๆมึงจะย่านอย่างมึงหลกหมอยไปแหงแล้ว
นั่งดีปันนี่ล่ะ กูมาหานี่แกล้งกู
เป้าแขนเนี่ย
เป้าแขนมา
เดี๋ยวเอาเงินก่อน
หมอแก้เอาเงินจะบุญ
ผัวค่อยเด้อผัวค่อยเด้อ ผัวพี่แน่นองผัวพี่แน่นอง
เอาลองได้ซ้ำนี่ป่ะ
พี่จุ๊บระยอง เบิ้งเถิดมาเป้าไหม
เอาเริ่ม
เร็วๆเนี่ย
โอ้ยแม่เมียงเอ้ยโอ้ยมึงจะออกหรือบ่ออก มึงบอกกูจับมากอกหัวแม่มึงเลย ลูกอี5 ปี อีกะลีไหลผัว ลูกอีบ่พ่อปัว สาดสวนนะแม่มึง มาแล้วมาแล้ว
เร็วๆแล้ว
เดี๋ยวมึงเจอดาบกายสิทธิ์กูออกแท้
โอ้ยมีหอดาบ
นี่คือจอมยุทธเด้ แต่ละมือแต่ละเว้นนี่ว้าย นำหาเบิกตั้งแต่เงิน
ห้ามเงิน
แม่ฉันบ้างนิท่านกล่อมลาย
เอาไปจะเฮ็ดพิธีให้นั่น
โอ้ย โอ้ย โอ้ยกูอยู่หอดปิดว่องมาเนาะกู
มันเป็นหยัง
ก็สิมาย่อยคักมัน
เอาเทียนกูเสียไปใส่
ค่ะ
อันนี้
อยู่พี่
แม่งเอ้ยมันล้นเต้
ทำพิธีจังไหนทำดีๆ
เอามันเฮียค่อยลำแหงโพด
โอ้ยสิได้เบ่งย่ำไหนนี่แม่หมอ
โอ้ยเปล่าๆนะคะ
เอา มา
เอาเห็นไหมเห็นไหม
เร็วๆนะ
ใส่เบิ้ง มันใกล้สิออกแล้วเบิ้งกูที่จกให้เบิ้ง
เออ เอาจบจบจบ
เอาโจกเอา
จบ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 
โจกเบิ่งออกบ่
จบไป
โอ้ย โอ้ย ตายกูตาย
เป็นหยัง
ถือตีนแล้ว
คือถือเลขวะ
บอ
มันเป็นหยัง
จุกแล้วกูนะ
ได้เวลาเอาขึ้นตะนะ
มันออกวะล่ะ
นี่เด้
โอ้ยออกอีหลี
ลูกหยาบปีเอ้ย มาออกยากออกสากันออกกระเดียด ใครอยู่บ่อาภัพดอก
เป็นหยัง
เอาเป็นหยัง
หน้ามันคือพ่อลูกผู้ชาย
ลูกผู้หญิงผู้ชายก่อน
ลูกผู้ชาย
ลูกผู้ชายคือพอมันเสียอาภัพ
บ่อาภัพ
อาภัพ
ผู้ใดว่าอาภัพ
โบราณ
แต่ว่าค่อยว่าบ่อาภัพ
เป็นหยังจังสิบ่อาภัพ
ก็เบื้องหน้าแม่มันน่ะที่ล่ะ อาภัพแท้ๆ
โอ้ย
ผู้ใดชื่ออ้วนผู้ใดอ้วนก็มูอยู่หัน
ไป
ฮะ
จะเอาขวัญหลานเอาลูกกูมาเขาจะไปมัด
เออ
โอ้สะไข่กูบ่เอาออกซะ
ไปอุ้มไว้อยู่
กูบ่ทันได้หนำมูอยู่
อุ้ย ขอบคุณพี่จุ๊บค่ะ
จะใส่ฝ่ายผูกแขนนะผูกขวัญ
เอาค่อยขึ้นไปย่างขัดแม่
ผ่ามาตาสังคุณ
ฮะ
เอา
เอา
โอ้ย
นี่แม่หมอมันก็มาตัดสายแฮ สายข่อยแม่พี่
กูว่าเป็นหมอ
สายฉันแม่ สายแฮมาตัด เดี๋ยวมาด่ากูยิ่งมากมันปอบนะ
ใช่มึงสิ
ใจ
ปาดแม่มันจะได้มาแห่ยาวแท้
บ่ตัดเนาะ
ว่ามันผ้าพระเวท
อย่าหือกันไร
ไปกูจะพาไปโรงพยาบาลพวกแดง
ยกไก่บ่
ว่าไก่ดอก มาทางพี่
ไปทางไหน
ความหมดความสื่นจากทีมงานตลกหมอลำอีสานนครศิลป์มอบสู่พี่น้องชาวระยอง
มาทางพี่
ประชาสัม